สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับ วันนี้ก็มาเจอกับหลังน้อยเหมือนเดิมนะครับผม นี่อยู่กับคุณแม่พลอยทองนะครับสีดอน้องเพชรนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้องมงคลกับคุณแม่ทองกวาวนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปถ่ายให้ดูนะครับผม หลังน้อยก็ชอบเล่นทรายเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เหมือนไม่ค่อยง่วงนะครับนี่ หน้าตานี่ยังดูสดใสอยู่ ดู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  เล่นอะไรกับแม่ก็ไม่รู้นะแย่งกันไปแย่งกันมาอยู่นะ ดูดูเขา <laughs> เขาเคลียร์กันอยู่สองคนน่ะ ไม่ยอมหลับยอมนอนเลยมั่งวันนี้นี่ หรือยังไม่โดนน้ำหรือเปล่า ถ้าโดนน้ำสาดดิรับรองลงไปเกือกอีกอะเกือกกับทรายอะ งาไม้จิ้มฟันเหรอ <laughs> ดูดูดู ครับหนุ่มผมยาวของเราก็ นอนเล่นอีกแล้วครับผม สนุกเขาเลยครับนี่ ดูน้องมงคลก็หลับใต้ท้องแม่นะครับนี่ มงคลนอนกลางวันนะครับวันนี้ ดูหลังน้อยครับเขาก็เล่นโคเคกับแม่เขานะครับ เหลือกับทรายนะครับนี่สไตล์เดิมเลย วันนี้อากาศก็ร้อนมากเลยนะครับผม ร้อนจนอยากให้ฝนตกเลยครับวันนี้ แดดแรงนะครับวันนี้ โอ้โหมงคลกับเมฆกวาวครับผม คือต้องอยู่ห่างๆนะครับพอดีว่า พ่อควาญเขาไม่อยู่นะครับผมผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ มันไม่เหมือนกับพร้อมทรัพย์นะครับผม คือพร้อมทรัพย์นี่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ เลยเราก็เพื่อที่จะได้ถ่ายแบบเห็นเยอะๆนะครับผมก็คือแบบ เห็นบริบทหลายๆอย่างนะครับผมบรรยากาศรอบๆนะครับผมก็ ขออนุญาตออกมาห่างๆหน่อย ดูนะครับผม วันนี้บรรยากาศนี่เหมือนฝนจะลงนะครับนี่ อยากให้ฝนลงมากเลยวันนี้มันร้อนนะครับ ผมตัดภาพมาทางนี้ครับน้องมงคลหลับๆตื่นๆนะครับผม ดูครับเขาก็หลับตื่นตื่นนะครับนี่อยู่ใต้ท้องแม่เขานะครับ พร้อมทรัพย์นี่อยากเข้าไปนอนใต้ท้องคุณแม่พลอยทองนี่ยังไม่มีโอกาสนะครับพร้อมทรัพย์เนี่ย ดูมงคลนี่เออ นอนหลับสบายใจเลย
เจ้าจีแท้
โอ้ควานอาบน้ำให้พร้อมทรัพย์นะครับทางนู้น นะครับ
พอเร็วขึ้นมา เร็ว ผู้ใดว่าที่ผู้นั้นเป็นหมา
เอาอีกแล้วครับ
สาม
<laughs> เอาอีกแล้ว
ตามดิ
บอกแล้วถ้าโดนน้ำนี่เอาแล้วเขาต้องลงไปนอนอีกอะ
มาของเรา อ่ะไปนั่งอยู่หันปะ
เย็นๆอู้ตุดแตกอีก
ใช่ แล้วเขาต้องบอกว่าว่าใครนะที่หนึ่ง
อู้เสียงดี เออ
แล้วเองใครทานน้ำไม่ได้ ผู้ใดว่าทิพย์ผู้นั้นเป็นหมา หมาเลยหมา หมาเลยนะจับมือพี่แล้ว
ครับมงคลจะไปลงน้ำนะครับนี่ พาไปดูมงคลอาบน้ำนะครับ
คนอ่ะ
มงคลเล่นน้ำเนาะกับคุณแม่ทองกวาวนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ไม่ไม่
ครับมงคลกับแม่กวาวมานู่นแล้วครับผมอืม ดูน้องมงคลกับแม่กวาวเล่นน้ำนะครับ <laughs> โอ้โหทางนั้น ลงไปแล้วครับ สีเชือกนะครับอยู่นี่ โอ้มงคลมุดไปแล้วมงคล นี่ครับอีกหนึ่งเชือกมาแล้วครับผมคุณยายนวลจันทร์นะครับเนี่ย แม่นวลจันทร์มาแล้ว แม่นวลเล่นน้ำกับเขาไหมนี่ ขี้หนาวเลยเนาะอากาศร้อนจนหนาวอยู่บ่ยายนี่ โอ้มงคลมุดแล้ว โอ้มงคลขี่หลังแม่แล้วมั้งเนี่ยมงคลน่ะ เดี๋ยวมาหาดูใกล้ๆดีกว่า แม่พลอยทองมาแล้วเนี่ย มีหลายๆเชือกนะครับเนี่ย ที่มาก่อนก็ทยอยขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้มงคลมุดอีกแล้ว เห็นแต่หลัง แม่พลอยทองไปไกลกว่าเขาเลย
ข้อความจมอยู่นี่แหละ
กี้เคยเอาช้างลงน้ำไหม
เคย
เปียกไหม
เปียกสิ
สนุกไหม
นก
อืม ไอ้มงคลไปไหนแล้ว
อันนั้นอันนั้น
โอ้อยู่ตรงกลางแล้วนะ ไหนไม่เห็นถ่ายสักทีของหนู
ไม่รู้ ฝากกดติดตามช่องพี่พลอยและน้องเพชรด้วยนะครับ
สงสัยมงคลกับแม่กวาวเนี่ยจะได้ขึ้นเร็วๆนี้แล้วนี่ เห็นมันยืนรอเนี่ย
แม่ฟังฟันอาจารย์หาย
ยายนวลเนี่ยกำลังเห็นลงน้ำก็รอบนี้เลยนี่ ส่วนใหญ่มาแค่มากินแค่นี้แล้วก็เดินขึ้นไปนะ แต่รอบนี้นี่เห็นเขา
ลงน้ำ
เล่นเลยอะยายนวลอะ นอนน้ำเลยอะ โอ้โหมงคลก็เล่นสนุกใหญ่เลยอะด้วย ถ้าพร้อมทรัพย์มานี่เล่นแรงเหมือนกันพร้อมทรัพย์เนี่ย
เล่นแรงกว่ามงคลอีก
เออเล่นแรงนะพร้อมทรัพย์
เดินเร็วด้วย
มงคลเขาเล่นแบบเนิบๆมาดูมุดน้ำ เขามุดน้ำดี
แบบฟรีสไตล์
ดูครับผม
สูงบน
ภาพที่สวยงามนะครับเนี่ย
บนสูงบนบนบนสูง บน
ยายนวลนอนน้ำนานเหมือนกันนะยายนวลนี่
บนสูง
นี่คุณยายทองคูณมาแล้วครับนี่
บน ตาบน ตาบน ที่ชอบไปไกลของเขาเลย ลุกขึ้น ยืนน้อยเอามา
ฝั่งนี้ก็จะมีคนเขาหาปลาอยู่นะครับเนี่ย ที่ชีวิตของคนแถวนี้นะผม
พ่อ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 ของเพื่อนหนูเอง
อยู่คู่กับลำน้ำมูลนะครับผม
เพราะตั้งค่าแล้วนั้นพ่อของเพื่อนหนูเองชื่อว่าสิงโตเพื่อนหนู
ก็มีเลี้ยงช้างเนาะอาชีพรองก็ หาปลานี่แหละครับผม
ทุกคนดู นี่นี่
ดูครับก็ทยอยกันขึ้น ทยอยกันลงนะผม อืมเป่าน้ำโชว์ด้วย อืม เป่าน้ำมนต์ด้วยนะ ครับผมหลังจากที่ไปดูน้องมงคลกับคุณแม่ทองกวาวแล้วก็ช้างอีกหลายๆเชือกนะครับ เล่นน้ำนะผม ก็ตอนนี้ก็มาหาน้องพร้อมทรัพย์เหมือนเดิมนะครับนี่
ไอ้โก
เมื่อกี้เห็นจะไล่หมาเลยครับ ดู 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 ดูจะไล่หมาครับ ดูดู ดูจะไล่หมาโอ้หมายังกลัวเห็นไหม หนูไม่ได้ไล่หมา
อะมวย
หนูแค่ เอา ทรายมาโยนใส่ตัวเองเฉยๆเนาะ
ปะมวย
ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาน้ำให้เขากินอีกสักสองครุนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ต้องขออนุญาต ตัดคลิปนี้ไว้ก่อนนะผมเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อ๋อก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์นะผม กด subscribe ให้เราด้วยนะผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ